ชีวิต ของพวกเรานั้น เรา มีโอกาส มีบุญเป็นต้นทุน ที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ได้เกิดมาเป็นคน ก็ขอให้พวกเรานั้น พยายาม ที่จะรักษาศีล ไม่ให้ด่างพร้อย มีเวลา ก็ควรที่จะประพฤติปฏิบัติ สวดมนต์เจริญภาวนากันบ้าง เพื่ออะไร ก็เพื่อขัดเกลาจิต ขัดเกลาใจของพวกเรานั้น ให้ใสสะอาด ดุจดังแก้ว มณีรัตนโชติ เมื่อเรานั่ง เจริญภาวนา ขอให้เราจงใช้ ปัญญา พิจารณา มองให้รู้แจ้ง แทงตลอด ในหลักธรรม และพิจารณา ถึงความไม่เที่ยงแท้แน่นอน ในร่างกายและสังขาร เพราะว่าร่างกายสังขารนั้น มันเปลี่ยนแปลง ไปตลอดเวลา จากเด็ก กลายมาเป็นหนุ่มเป็นสาว จากหนุ่มสาวก็กลายเป็นแก่เฒ่า ไม่มีใครที่จะหนีพ้น กฎธรรมชาตินี้ ไปได้สักคนเดียว ฉันใดก็ฉันนั้น เวลาเราประพฤติปฏิบัติ เราได้สวดมนต์ หรือเราได้นั่งกรรมฐานภาวนานั้น ได้ชื่อว่า เรากำลังหาหนทางอันประเสริฐ ให้ใจของเรานั้น เดินหนีออกจากความทุกข์ เพื่อหาความสุขที่แท้จริง ขอให้ทุกคนนั้น ลองใช้กำลังใจสู้กับความขี้เกียจที่จะบำเพ็ญบุญ คำว่าความขี้เกียจนั้นคือไม่อยาก รักษาศีล ไม่อยากสวดมนต์ ไม่อยากเจริญสมาธิกรรมฐาน อันนี้แหละ มันจะทำให้เรานั้น ไม่พบกับความสุข ในชีวิต ที่เราได้เกิดมา ในภพในชาติปัจจุบัน เพราะว่าการนั่ง ภาวนา ได้ชื่อว่า พวกเราทุกคนนั้น มาละออกจากความโลภ ละออกจากความโกรธ ละออกจากความหลง ได้ขณะหนึ่ง ทำไมถึงบอกว่า ละโลภ โกรธหลงได้ขณะหนึ่ง เพราะในขณะที่ พวกเราสวดมนต์เจริญภาวนากันอยู่ก็ดี ถ้าจิตใจของเรานั้น มุ่งไปจดจ่อ อยู่กับบทสวดมนต์ หรืออยู่กับคำบริกรรมภาวนา ทำให้เราไม่ไปยึดติด อยู่กับโลกสมมุติ ได้ทั่วขณะหนึ่ง ถ้าเราหมั่นทำบ่อยๆหมั่นทำบ่อยๆ เราก็จะค่อยละออกจากโลภโกรธหลงได้บ่อยๆ เราก็จะไม่ยึดติดกับสมมุติในโลกนี้ ขอให้พวกเราทุกคน ลอง รักษาศีล เจริญภาวนาสวดมนต์ แล้วลองดูว่าชีวิตเราจะเปลี่ยนแปลง และดีขึ้นหรือเปล่า